สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้นะคะ ท่านผู้นี้เกิดวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2552 เวลาที่เกิดก็คือบ่ายโมง56 นาทีตอนนี้อายุย่าง 15 ปีนะคะ เป็นเพศชายได้เขียนเข้ามาใน YouTube บอกว่าเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีรบกวนให้ป้าเต้ช่วยดูดวงให้หน่อย ว่าวิเคราะห์ให้หน่อยว่าจะเป็นไปแนวทางอย่างไรเพื่อจะแนะนำเป็น แนวทางในการปฏิบัติเพื่อเป็นการเรียนหรือการดำเนินชีวิตในขั้นต่อไปสำหรับตอนโตนั่นเองค่ะ ก่อนไปติดตามขอคั่นรายการสักครู่ค่ะ ถ้าต้องการสนับสนุนให้ป้าเต้มีรายได้ โดยการแอดมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ให้แอดไลน์มาที่ tayeiei1 นะคะ ขอบคุณแฟนๆรายการเป็นอย่างมากเลยที่แอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ ป้าเต้เรียนโหราศาสตร์ไทยมาจากท่านอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคม ถ้าใครต้องการเรียนกับอาจารย์โดยตรงให้ไปค้นหาใน Facebook นะคะ ใส่ชื่อเต็มๆว่าอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคม พอเจอเพจแล้วก็ส่งข้อความทักแชทไปสอบถามราคาได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดมาเรียนที่กรุงเทพไม่สะดวกนะคะ ให้สั่งซื้อหนังสือจากท่านอาจารย์ไปเรียนได้เลยค่ะ ไปอ่านเองนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ 6 เล่ม เล่มละ 600 บาทรวมค่าส่งก็จะบวกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครมีกำลังทรัพย์น้อยๆ ก็สามารถสั่งเล่มที่ 1 ไปอ่านก่อนก็ได้ รับรองว่าเป็นโหราศาสตร์ไทยที่เข้าใจง่ายจริงๆ อาจารย์บุษรินไม่ได้สอนออนไลน์นะคะ เพราะว่าท่านอายุมากแล้วจึงไม่ถนัดในเรื่องออนไลน์ ดังนั้นถ้าใครไม่มีเวลาไปเรียนกับท่านอาจารย์โดยตรง ขอให้มาเรียนกับป้าเต้นะคะ ตอนนี้ยังติดสอนอยู่ค่ะ ยังไม่จบคอร์ส คาดว่าสิ้นเดือนเมษาน่าจะจบนะคะ จะเปิดออนไลน์นะคะ เมื่อไหร่ที่เปิดจะแจ้งให้ทราบ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อ เตรียมตัวกันนะคะ ลองแชทมาถามราคาดูได้ค่ะ ท่านผู้นี้นะคะ ผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้วจะมีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน ดาวศุกร์ไปอยู่ที่มรณะ ถ้าใครมีตนุรักษ์ไปอยู่ที่มรณะเราจะอ่านว่าอย่างไรคะ เราต้องอ่านว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่เมื่อเล็กๆน้อยอาจจะเลี้ยงง่าย หรืออาจจะขี้โรคหรือเป็นคนที่มีอุบัติเหตุเฉียดตายมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วหรือโตขึ้นมาก็มีเรื่องเฉียดตายอยู่บ่อยครั้งอย่างนี้เราก็เรียกอย่างนี้ได้นะคะ ซึ่งสถิติที่เก็บมานะคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบตกน้ำเฉียดตายด้วยการตกน้ำตกท่าหรือรถเฉี่ยวรถชนหรือเกือบตายเนื่องจากว่า รถมาเฉี่ยวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แขนหักขาหักได้เข้าเฝือกอยู่ตั้งนานอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแต่ละคนนี่ก็ถือว่ามีเรื่องเฉียดตายกันทั้งนั้นเลย หรือถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะคะ แปลว่าเจ้าชะตาจะไม่ได้อยู่ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ต้องจากไกล เช่น สมัยเรียนก็อาจจะไปอยู่หอพักไปอยู่โรงเรียนประจำหรือบางคนก็อาจจะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเลย เขาเรียกว่ามีดวงเนรเทศอยู่ในตัวนะคะ มักจะอยู่กับถิ่นไม่ค่อยเจริญรุ่งเรือง จึงต้องหาวิธีไปอยู่ให้ไกลๆถิ่นกำเนิดหน่อย ถึงจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้นั่นเองนะคะ ดาวศุกร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งเกษตรที่ราศีพฤษภในนวางดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ จึงถือว่าแม้ว่าจะตกในเรือนที่เสียความดีก็ยังเหลืออยู่นะคะ ท่านอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคมได้เขียนไว้ในหนังสือของท่านว่าเปรียบไปแล้วก็เหมือนเศรษฐีตกบ่อน้ำคลำตกบ่อน้ำโสโครกพอขึ้นมาแล้วล้างเนื้อล้างตัวเสร็จแล้วเขาก็ยังเป็นเศรษฐีอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นก็แปลว่าดาวศุกร์ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่ เช่น เขาปกติจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 80% อย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าพอตกในเรือนมรณะอย่างนี้แล้วความดีจะเหลือประมาณ 40% ดังนั้นเวลาเขาเดินไปอยู่เรือนที่ดีอื่นๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีความดีทำให้เจ้าชะตายังมีความดีอยู่บ้างนะคะ ทีนี้พอเราไปดูที่กระดุมพระนะคะ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือน ดาวอังคารไปอยู่ไหนคะ ปรากฏว่าดาวอังคารไปอยู่ที่คำว่ามรณะเหมือนกันอีก แสดงว่าท่านผู้นี้เมื่อมีทรัพย์สินมีเงินมีทองนะคะ มีทรัพย์สินก็อยากจะขายออกไปเพื่อจะเก็บเป็นเงินสด หรือเอาเงินสดไปลงทุนดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้ามีเงินสดก็ไม่อยากจะเก็บ งามไว้นะคะ ก็เอาไป ลงทุนในธุรกิจต่างๆ ก็แปลว่าเงินสดไม่อยู่กับตัว อันนี้มันจะถือว่าย้อนแย้งกันไหมกับคำว่ามีเงินแล้วมันจะหมดไปได้ง่ายๆ อันนี้ก็ถือว่าก็คือขอให้ไม่เก็บเป็นเงินสดติดตัวนั่นแหละนะคะ คุณทำยังไงมันถึงจะงอกเงยขึ้นมาได้ ก็ต้องเอาเงินไปเก็บในรูปแบบของพวกอสังหา เช่นถ้ามีเงินเดือนออกมานะคะ เราก็แบ่งจ่ายออกมาเลยว่าเราจะต้องมีรายจ่ายเท่านั้นเท่านี้นะ แต่รายจ่ายทั้งหมดต้องเกิดประโยชน์นะคะ เช่นเราเอาไปซื้อบ้านเอาไปผ่อนบ้านไว้พอบ้านหลังที่1หมดเราก็ผ่อนหลังที่2หลังที่3ต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เรามีทรัพย์สินนั่นเอง ถ้าเก็บเป็นประเภททรัพย์สินมันจะอยู่ หรือเก็บเป็นประเภทที่ดินก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าดาวเสาร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งประ แต่ในนวางนี้ได้ตำแหน่งอุด ถือว่าท่านผู้นี้มีเกณฑ์สูงที่จะมีทรัพย์สินเป็นประเภทที่ดินนั่นเองนะคะ ค่ะ ถัดไปเราไปดูดาวศุกร์ในทักษะเขาทำหน้าที่อุตสาหะอุตสาหะแปลว่างานนะคะ เมื่องานไปตกมรณะเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะทำงานเกี่ยวพันกับอะไรบ้าง เราก็ไปดูที่เจ้าเรือนกัมมะเขาประกอบด้วยนะคะ ปรากฏว่าเจ้าเรือนกัมมะคือดาวจันทร์เจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ที่สุภะนะคะ ความสุขของเจ้าชะตาก็คือการได้ทำงานนั่นเองนะคะ หรือได้เรียนนะคะ เพราะว่าสุภะเนี่ยถ้าเป็นช่วงวัยเรียนก็ความสุขอยู่กับการเรียนนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้เป็นคนที่เอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนดี แต่มักจะได้ไปทำงานที่ไกลๆ หรือไปทำงานเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่าความสูญเสียความเสียหาย มีอะไรบ้างความสูญเสียความเสียหาย เช่น เป็นคุณหมออยู่ในโรงพยาบาล เป็นพยาบาล เป็นบุรุษพยาบาล หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ช่างทำงานเกี่ยวกับอู่ หรือทำงานอะไรที่ต้องไปอยู่ไกลๆ หรือติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือติดต่อทางออนไลน์ หรือขายออนไลน์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำงานที่เหมาะกับอาชีพ หรือเหมาะกับดวงชะตาของเจ้าชะตานั่นแหละนะคะ การที่มีดาวศุกร์ กับดาวอังคารไปอยู่ร่วมเรือนกันอย่างเงี้ยเขาถือว่าเป็นดาวคู่มิตรนะคะ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ดังนั้น ความรักของเจ้าชะตาเมื่อแต่งงานครั้งแรกอาจจะผิดหวังอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวอังคารเมื่อดาวอังคารไปอยู่มรณะเสียแล้วนะคะ ก็หมายถึงมีคู่มักจะขี้โรค อันนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่า วาสนาของแฟนนะคะ แต่เป็นเพราะวาสนาของเจ้าชะตาเองพอมีแฟนแต่งงานไปแล้วนี่ปรากฏว่าแฟนจะเจ็บป่วยจะไม่ค่อยสบาย เจ็บป่วยออดๆแอดแอดอันนี้เป็นเพราะดวงชะตาของเจ้าชะตาเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ ก็เลยพลอยทำให้แฟนเป็นคนขี้โรคตามไปด้วย อย่างเงี้ยต้องดูแลเขาให้ดีนะ เขาไม่ได้เจ็บป่วยเพราะตัวเขาเองนะ เป็นเพราะว่าดวงชะตาของคุณไปกระตุ้นทำให้เขาเจ็บป่วยนั่นเอง ถ้าเขาไม่ได้มาแต่งงานแต่งการกับคุณนี่เขาก็จะไม่เจ็บป่วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือเมื่อปัตตานีไปอยู่มรณะก็มีเกณฑ์สูงที่แฟนของเจ้าชะตาอาจจะจากไปจากเป็นหรือจากตายก็ได้ จากไปก่อนวัยอันสมควร หรือเบาๆก็คือการเลิกร้างกันนั่นเอง แต่ว่าดวงแบบนี้นะคะ เขาก็เลยแก้เคล็ดแก้ดวงด้วยการหนึ่งแต่งงานช้า หรือบางคนเขาก็แก้เคล็ดด้วยวิธีนี้นะคะ เนื่องจากมีคนเคยทำประสบความสำเร็จมาแล้ว เขาแต่งงานกันไปแล้วเขาก็พากันไปจดทะเบียนหย่าต่างคนต่างก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จดทะเบียนกันใหม่ แล้วก็มาเปลี่ยนนามสกุลตามสามีอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ บอกว่าอยู่กันอย่างไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชรไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงที่ดี ดาวอังคารยังเป็นบริวารตามทักษาเนื่องจากว่าเป็นคนเกิดวันอังคารดังนั้น เมื่อดาวบริวารไปตกในเรือนมรณะก็บอกว่าจะมีเพื่อนรักเพื่อนสนิทพอคบกันไปได้นานๆสักพักหนึ่งเจ้าชะตากับเพื่อนสนิทจะต้องแยกย้ายกันไปอยู่ไกลทำให้เจ้าชะตาดวงนี้กลายเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน หรือมีเพื่อนน้อย บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองคัดสรรเพื่อน เพื่อนไม่ดีก็คัดออกไป แต่ว่าในดวงชะตาก็คือเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยคำว่าเพื่อนน้อยก็คือหาคนที่จะมาโอบอุ้มมาช่วยเหลือ ตัวเองก็ไม่ค่อยจะมีเพราะว่ามีเพื่อนน้อยนั่นเองนะคะ แต่แล้วแต่บางคนนะคะ บางคนก็บอกว่ามีเพื่อนน้อยก็ดี มีเป็นเพื่อนที่ดีดีกว่ามีเพื่อนมากแต่ว่าเป็นเพื่อนไม่ดี ซึ่งต่างคนต่างก็คิดกันไปนะคะ แต่ว่าเจ้าชะตาดวงนี้ถือว่ามีเพื่อนสนิทที่น้อยคนนะคะ ถัดไปเราไปดูที่สหัชชะสหัชชะเอาไว้ดูเรื่อง connection คนที่มาติดต่อหรือคนที่เจ้าชะตาไปติดต่ออยู่ด้วย หรือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันก็คือดาวพฤหัสเป็นตัวแทน ดาวพฤหัสไปอยู่ไหน ปรากฏว่าดาวพฤหัสดวงนี้ไปอยู่ที่เรือนปุตตะ แปลว่าเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนหัวปีหรือเป็นพี่คนโตๆอย่างเงี้ยเป็นต้น ส่วนที่เหลือก็เป็นน้องคนเล็กๆ มีโอกาสสูงที่ดาวเมื่อดาวพฤหัสไปอยู่ปุตตะอย่างเงี้ยก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะเป็นพี่คนโตนั่นเองนะคะ เมื่อไปอยู่ปุตตะสหัชชะไปอยู่ปุตตะอย่างเงี้ยเมื่อมี คนที่เจ้าชะตาไปติดต่อหรือเจ้าชะตามักจะได้ติดต่อกับคนที่อายุน้อยน้อยกว่า หรือมักจะไปใกล้ชิดกับบริวาร หรือลูกน้อง หรือเจ้าชะตาก็มักจะ มีลูกเกิดขึ้นมาแล้วจะทำตัวสนิทสนมกับลูกประหนึ่งว่าเป็นเพื่อนกันคุยแก็บกันแบบเพื่อนไม่ได้ไปเคร่งครัดในกฎระเบียบอะไรต่างๆ คุยกันอย่างเข้าใจเสมือนเป็นเพื่อนกันนั่นเองเป็นเพื่อนคู่มิตรเป็นที่ปรึกษาไปนะคะ หรือการติดต่อของเจ้าชะตานั้นจะทำให้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะทำให้เป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชม เป็นที่น่านิยมยินดีสำหรับคนทั่วๆไป ปุตตะของเจ้าชะตาคือดาวราหู ดาวราหูไปอยู่ที่ไหน ดาวราหูไปอยู่ที่พันธุนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าลูกหลานบริวารของเจ้าชะตาก็จะเป็นครอบครัวที่ใหญ่กลับมาผูกพันกันดีนั่นเองนะคะ หรือถ้าเจ้าชะตาคบมิตรคบสหายไปนานๆเนี่ย บางคนก็อาจจะกลับกลายเป็นมิตรที่ดีต่อกันทำไปทำมากลายเป็นความผูกพันประหนึ่งว่าเป็นญาติกันอย่างนี้เป็นต้น ดาวพฤหัสในทางทักษาถือว่าเป็นสี ดังนั้นเจ้าชะตาไปติดต่อธุรกิจการงานใดๆ อยู่ในวงสังคมใดมักจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี จะมีเพื่อนมิตรมีมิตรสหายเยอะ หรือมีลูกเป็นลูกที่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เนื่องจากว่าดาวราหูอยู่ใน ทักษะขอโทษค่ะดาวราหูทางทักษะเป็นมูลละแปลว่าเงินในราศีจักรก็เป็นตำแหน่งมหาจักรส่วนในนวางดาวราหูก็ได้ตำแหน่งเกษตรอีกเมื่อมีดาวดีๆไปอยู่ในเรือนปุตตะอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะได้บุตรที่เป็นอภิชาติบุตรมีบุตรที่เป็นคนดีว่านอนสอนง่ายแต่บุตรคนโตมีโอกาสสูงที่จะเป็นผู้ชายก่อนคนนี้อาจจะดื้อในทางอุปนิสัยก็คือเป็นตัวของตัวเองสูงอย่างไรก็ตามคนที่มีดาวเกต ไปอยู่ที่เรือนปุตตะนะคะเรือนปุตตะนี่ถือว่าทำหน้าที่เป็น โยกกับดวงชะตาอยู่ในตีโกนขอโทษนะคะป้าเต้พูดผิดนะทำหน้าที่เหมือนตีโกนกับดวงชะตานะคะคนที่มีดาวอยู่ในเรือนตีโกนกับดวงชะตานี้ถือว่าเป็นคนที่มีวาสนาอยู่ในเกณฑ์สูงโดยเฉพาะเมื่อเรานำไปตรวจสอบในนวางจักรแล้วนะคะปรากฏว่าเขาได้ตำแหน่งดีเรายิ่งให้คุณค่าลงไปอีกแต่ถ้าได้ตำแหน่งตีโกนนะคะตำแหน่งโยกหน้าโยกหลังแต่ว่าดาวมันได้ตำแหน่งต่ำในนวางจักรนี่ก็ถือว่า คุณค่ามันก็ลดลงไปนั่นเองแต่ว่าถ้าได้ตำแหน่งโยกหน้าโยกหลังได้ตำแหน่งตีโกนแล้วอย่างเงี้ยนะคะถือว่าเจ้าชะตาเป็นผู้มีวาสนาดีดวงนี้ถือว่าวาสนาดีไหมเราก็ต้องบอกว่าเป็นผู้มีวาสนาอยู่ในเกณฑ์สูงเพราะว่าดาวขนาดใหญ่ได้ตำแหน่งดีนะคะมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่สุขสบายอันนี้ก็รับประกันได้เลยว่าจะมีชีวิตที่สุขสบายอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ ไปดูที่อรินะคะในเมื่อเจ้าเรือนสหัสชากับเจ้าเรือนอริเป็นเจ้าเรือนเดียวกันอย่างเงี้ยแปลว่าเจ้าชะตามักจะคบมิตรสหายมิตรสหายมักจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหรือเจ้าชะตาอาจจะทำหน้าที่ไปช่วยแก้ปัญหาทำหน้าที่ไปช่วยแก้ปัญหามีหน้าที่อะไรบ้างมีงานอะไรบ้างงานที่ต้องช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่นอย่างเช่นดาวเกตถึงลัคนาอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในตำแหน่งตีโกนนะคะก็มีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาดวงนี้จะมีความสนใจ ในเรื่องของศาสตร์เรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของความคิดไอเดียสร้างสรรค์หรือเป็นคนที่สนอกสนใจในเรื่องของคำว่าศาสตร์ลึกลับนั่นเองนะคะดังนั้นคนที่สนใจในศาสตร์นี้ก็เลยจะศึกษาอะไรบ้างวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคุณหมออะไรที่เรียกว่าเป็นการพิสูจน์ดูซิว่าอย่างเชื้อโรคเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องไปอยู่ในส่วนงานวิจัยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งคนที่มีสติปัญญาดีเหมือนคนที่มีดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งดีๆแบบนี้นะคะก็เลยมีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาจะได้ร่ำเรียนสูงตามไปด้วยอนาคตข้างหน้าก็จะกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสที่จะได้เรียนเกี่ยวกับ ที่ป้าเต้บอกมาแล้วนะคะรวมถึงเทคโนโลยีด้วย อาชีพที่ต้องเข้าไปแก้ไขก็อย่างเช่นมีทนายมีคุณหมอมีช่าง หรือเกี่ยวข้องกับ engineer วิศวกรรมวิศวกรหรือนักวิทยาศาสตร์ หรือคนที่จะต้องไปทำบัญชี บัญชีก็มีหน้าที่แก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะเขาคิดไม่ออกใช่ไหมคะเขาวางระบบไม่เป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นเจ้าชะตาก็ไปทำให้มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเยอะนั่นแหละนะคะ โดยเฉพาะเมื่อดาวราหูได้ตำแหน่งดีอย่างนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาจะเป็นคนเฉลียวฉลาด รู้ลึกรู้จริงนะคะ แล้วก็มีความอดทนสูง ความอดทนนี้ดูมาจากไหนคะ ไปดูที่ดาวเสาร์นะ ความอดทนเนี่ยเมื่อดาวเสาร์ได้ตำแหน่งดีตำแหน่งเด่นในนวางจักรอย่างเงี้ยก็แปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่สู้งานหนักได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวงนั่นเอง งานเหนื่อยแค่ไหนก็สามารถที่จะทนได้ ไม่เหมือนคนที่ดาวเสาร์เป็นประเป็นนิดนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือรออะไรนานนานไม่ได้ มักจะหงุดหงิดได้ง่าย มักจะเป็นคนที่หงุดหงิดงุ่นง่าน แต่ว่าคนที่มีดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเด่นๆ เช่นเป็นเกษตรเนี่ยนะคะ เขาก็รอนานได้นั่งทำอะไรเพลินๆรอไปอย่างเงี้ย หรือเวลาไปนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถนั่งได้นาน แต่ถ้าใครมีดาวเสาร์เป็นประเป็นนิดส่วนใหญ่ ถ้าจะทำสมาธิต้องเดินจงกรมเอาอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ ต่อไปไปดูที่ปัตตานีนะ ปัตตานีป้าเต้พูดถึงไปแล้ว แต่วาสนาเป็นอย่างไรบ้าง เราไปดูดาว อังคารกันนะคะ วาสนาเขาเมื่อเป็นเกษตรอย่างเงี้ยเจ้าชะตาก็มีโอกาสสูง ที่จะได้แฟนที่มีลักษณะเหมือนดาวอังคาร เช่น เป็นคนขี้โกรธคนขี้โมโหได้ง่าย อย่างเงี้ยฉุนเฉียวง่าย เป็นคน active ไม่ค่อยอยู่กับที่ชอบเป็นผู้นำ อันนี้เราต้องเอาดาวอังคารที่เป็นเกษตรมาอธิบาย แต่ว่าเมื่อเขาไปตกมรณะก็แปลว่ามีโอกาสได้เลิกล้าง มีโอกาสได้อยู่ไกล มีโอกาสเป็นคนขี้โรคนั่นเองตามที่ป้าเต้อธิบายไปนะ ค่ะ ถัดไปไปดูกันที่ เรือนมรณะ เมื่อเรือนมรณะดาวศุกร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนนี้ แปลว่าเจ้าชะตาเมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมักจะรักษาหายได้ง่ายนะคะ มักจะเป็นคนที่ นานๆเกิดที่แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็จะมีเกณฑ์ที่จะรักษาหายได้ง่ายนั่นเองนะคะ แล้วดาวศุกร์กับดาวอังคารเมื่อไปอยู่ร่วมเรือนกันอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะเป็นคนบุคลิกรูปร่างหน้าตาดีทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นคนราศีตุลส่วนใหญ่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็หน้าตาสวย ถ้าผู้ชายก็รูปหล่อนั่นเอง เมื่อดาวคู่นี้ไปอยู่ในคำว่ามรณะ จึงมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตา มีเสน่ห์อยู่ในตัวสูงมาก แต่ว่า ไม่ค่อยได้แสดงออกคำว่าเจ้าชู้อะไรก็มีอยู่บ้างนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าเจ้าชู้หลบในนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าต้องหาโอกาสนั่นเอง นานๆทีถึงจะมีโอกาสได้เจ้าชู้กับเขาทีนึง ถ้าเจ้าชู้ก็ต้องเจ้าชู้แบบเงียบๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถัดไปไปดูที่เรือนสุภาเจ้าเรือนคือดาวพุธ ดาวพุธไปอยู่ที่กัมมะ กัมมะไปอยู่ที่สุภะดาวสองดวงนี้ถือว่าเป็นดาวสลับเรือน เราตามไปดูว่าเขาได้ตำแหน่งดีไหม ถ้าได้ตำแหน่งดีดาวสลับเรือนก็ถือว่าเป็นดาวที่ ได้ประโยชน์นั่นเองนะคะ ปรากฏว่าดาวพุธได้ตำแหน่งประในนวางประนี่แปลว่าไม่สมบูรณ์ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะไปช่วยงานให้คนอื่น หรือทำงานแล้วคนอื่นอาจจะได้ผลงานไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือเจ้าชะตาทำงานอะไรมักจะไม่ค่อยราบรื่นเพราะอะไร เพราะว่าเจ้าเรือนก็คือดาวจันทร์นะคะเป็นกาลกินีตามทักษะเรียกว่าเอาอกเอาใจหรือทำงานชนิดที่เรียกว่า แทบจะถวายหัวถวายชีวิตแก่ก็ยังผลงานยังไม่เข้าตากรรมการอยู่อย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ เนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นมนตรีนี้นะคะ ในนวางเขาได้ตำแหน่งกลางๆนะ ดังนั้นผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นผลงานหรือผู้ใหญ่อาจจะมาเขาเรียกว่าให้เราทำงานแต่ผลงานนั้นอาจจะผู้ใหญ่เอาไปอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คนที่ทำงานเนี่ยผลงานมันไม่อยู่เขาเอาไปได้ก็จริง แต่เขาไม่สามารถเอาวิธีการทำงานหรือความเก่งกาจไปจากเราได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนความเก่งกาจเราก็ติดตัวไปทำงานให้เป็นทุกหน้าที่ทุกแผนกมันดีที่สุดแล้วนะคะ เมื่อเราไปอยู่ที่ไหนย้ายไปเขาก็คิดถึง แต่ว่าตอนนั้นเราก็ไปเติบโตอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อไปเราไปดูที่ลาภะเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่คำว่ากัมมะ ก็แปลว่าโชคลาภของเจ้าชะตามักจะได้มาจากงานที่ทำงานที่ทำนี่มันไม่ใช่เงินเดือนนะคะ เช่นเงินโบนัสเงินประจำตำแหน่งหรือเงินที่ทำ OT หรือเงินรายได้พิเศษที่เกิดจากการขายค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆ ที่บริษัทอาจจะให้มานอกเหนือจากเงินเดือน เช่นมีเงินเดือนประจำอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าพนักงานทำยอดตรงนู้นตรงนี้ได้เขาจะให้เพิ่มเท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกว่ารายได้ที่นอกเหนือจากงานประจำก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่จะได้ผลประโยชน์มีรายได้เพิ่มเติมจากงานที่ทำอยู่ เมื่อดาวเสาร์เข้ามาจากคำว่าพันธุไปอยู่ลาภะแบบนี้ก็แสดงว่าเจ้าชะตามีโอกาสสูงที่จะได้ที่ดินมาเป็นมรดก หรือมรดกของเจ้าชะตาก็จะเป็น หลักทรัพย์ในถ้าไม่ใช่ที่ดินก็เป็นพวก ซื้อบ้านซื้อคอนโดที่มันติดที่ดินไปในตัวด้วยนั้นก็ได้นะคะ เจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพุธเมื่อดาวพุธไปอยู่ที่กัมมะ มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้ติดต่อกับคนต่างถิ่นแดนไกลหรือใช้วิธีการทำงานเหมือนออนไลน์อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือใช้โปรแกรมอย่างเงี้ยหรือเจ้าชะตาทำงานอยู่ที่บ้าน work from home หรือทำงานอยู่ไกลออฟฟิศอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สามารถที่จะทำงานที่บ้านก็ได้ เพื่อติดต่อกับออฟฟิศนะคะ หรือจากทำงาน ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอย่างเงี้ยก็สามารถจะทำได้เช่นกันนะคะ เจ้าชะตารู้สึกว่ามีงานหลายแบบที่ถูกโฉลกถูกดวงนะคะ อันนี้ก็ว่าด้วยพื้นดวงเดิมนะ ต่อไปไปดูที่ดาวจร ปีนี้เจ้าชะตาอายุย่าง 15 ปีนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าอยู่ในวัยเรียนอยู่นะ เขาอยากจะรู้ว่าเขาต้องวางแผนการเรียนอย่างไรบ้างนะคะ สรุปแล้วเจ้าชะตาเป็นคนเก่งนะคะ ไปทำงาน ถ้าให้สมกับสติปัญญาหรือทางสมองอย่างเงี้ยนะคะ ในเมื่อเจ้าชะตาเป็นคนที่มีสติปัญญาดีอย่างเงี้ยเพื่อให้มันได้เงินเดือนสูงๆอะนะคะ ก็ลองไปทำงานเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีดูนะ เนื่องจากว่าเป็นคนมีสติปัญญาดีนะคะ แล้วก็มี สามารถที่จะขอทุนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าความรู้ของเจ้าชะตาก็คือดาวพฤหัสเมื่อไปอยู่กับดาวเกตแปลว่ามีโอกาสที่จะขอทุน ลองขอทุนดูนะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านอาจจะส่งไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ หาวิธีการขอทุนนั่นเอง รับรองว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่เรียนเก่งเรียนดีนะคะ ก็จะมีโอกาสว่าไปทางด้านพวกเทคโนโลยีนี้เหมาะสมกับเจ้าชะตามากมายนะคะ ต่อไปเราไปดูที่ดาวเสาร์ปีนี้เขาจรมาเป็นอะไรคะเขาโคจรมาเป็นอุตสาหะนะคะ อุตสาหะในวัยเรียนนี้เราต้องดูเรื่องเรียนก่อนนะ เมื่อดาวเสาร์ไปอยู่ที่คำว่าปุตตะก็แปลว่าปีนี้เจ้าชะตาจะมีโอกาสขยันขันแข็งในการเรียน ถ้าขอทุนนี่ก็เรียกว่าได้ เพราะว่าลาภะดาวเสาร์เดิมมาจากคำว่าพันธุไปอยู่ลาภะอย่างเงี้ยก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะ ได้ทุนในการเรียนนั่นเอง แล้วปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าดาวพฤหัส โคจรมาเป็น มนตรีจร อยู่ที่เรือนปัตตนินะคะ เรือนนี้นะ จึงมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาอาจจะมีความรักในวัยเรียนหรือผู้ใหญ่ของเจ้าชะตาก็จะเอื้อเอ็นดูต่อเจ้าชะตาดีสนับสนุนต่อเจ้าชะตาดีนั่นเอง ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ มรณะนี่แปลว่าไกลเลยนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะมีการได้ย้ายโรงเรียนนะคะ เช่นจบม.4 ม.5 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็ไป จบม.6 แล้วเขาเข้ามหาวิทยาลัยหรืออายุ 15-16 นี้ป้าเต้ก็ไม่แน่ใจนะว่าไปอยู่ในช่วงมหาลัยไหนแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านที่อยู่ที่อาศัยหรือสถานที่เรียนสถานที่เป็นหอพักเพื่อให้อยู่ใกล้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายสถานที่ถ้าไม่เกี่ยวกับที่เรียนก็เป็นเรื่องของที่บ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ บางคนนะคะเขาก็มีโอกาสเหมือนที่บ้านได้ขายบ้านได้ย้ายบ้านอย่างเงี้ยนะคะขายเพื่อเอาเงินไปซื้อบ้านหลังใหม่เขาก็มีเกณฑ์อย่างเงี้ยหรือเจ้าชะตาคุณพ่อคุณแม่พาไปซื้อบ้านหลังใหม่ก็เลยมีโอกาสได้ย้ายเกณฑ์การย้ายมีตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมนะคะถึงวันที่13พฤษภาคม2568จาก67ถึง68ดาวราหูตอนนี้อยู่ที่ไหนดาวราหูเคยอยู่ที่พันธุเมื่อจรไปอยู่อรินะคะก็แปลว่าปีนี้ครอบครัวของเจ้าชะตามีเกณฑ์สูงที่จะประสบกับภาวะปัญหาในเรื่องของหนึ่งละ เกี่ยวกับเรื่อง อาจจะที่บ้านอาจจะเจอคดีความอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีคดีความอาจจะมีปัญหากันทุ่มเถียงกันไม่ถูกกับญาติพี่น้องอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมีเกณฑ์สูงที่จะได้เจอภาวะกับคำว่าอุปสรรคปัญหาหรือมีหนี้มีสินอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือที่บ้านมีอุปสรรคอะไรบางอย่างทำให้เจ้าชะตาประสบกับภาวะเรื่องของการเรียนการเรียนของเจ้าชะตาอาจจะหยุดชะงักได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือแปลว่าเจ้าชะตาได้เดินทางไปเรียนที่ไกลๆหรือย้ายบ้านย้ายที่โรงเรียนอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะตอนนี้ดาวเสาร์ได้จรไปอยู่ตรงคำว่าปุตตะนะคะ จะมีดาวอังคารเดินเข้าไปสมทบในเรือนราศีกุมนะคะในวันที่15เดือนมีนาคมพ.ศ. 2567 แล้วเขาก็อยู่ยาวไปถึงวันที่25เมษายนเพราะฉะนั้นช่วงนี้เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังในการ เดินทางนะคะเดินการเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าปุตตะมันก็ส่งกำลังถึงลัคนาอยู่ที่ 75% อาจจะทำให้เจ้าชะตาเกิดอุปสรรคเกิดปัญหาทำให้ หกล้มแขนขาข้อศอกถลอกปอกเปิกหรือเป็นบาดเป็นแผลถ้าหนักสุดนี่ก็เรียกว่าหักหรือถ้าได้หนักสุดนี่ก็คือได้ผ่าตัดอย่างเงี้ยเป็นต้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อังคารกับเสาร์จรมาเจอกันนะ ถือว่าเป็นคู่แตกหักเป็นคู่ที่เกิดอุบัติเหตุเป็นคู่ที่ได้ผ่าตัดอย่างนี้เป็นต้นนะคะยิ่งโดยเฉพาะบางคนนะถ้ามีดาวเสาร์ดาวอังคารอยู่ในเรือนชะตาร่วมกันหรือเล็งกันอย่างเงี้ยนะคะก็แปลว่ามีโอกาสได้ผ่าตัดแต่ถ้าใครไม่มีก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ผ่าก็ได้นะแต่อย่างไรก็ตามดาวอังคารมันมาจากคำว่าเจ้าเรือนกัวดุมพะกับมรณะเมื่อคำว่ามรณะติดตัวเข้ามาด้วยจึงมีโอกาสสูงที่เขาจะได้ เจ็บป่วยนะคะ ในเรื่องของกระดูกแขนกระดูกขาต้องระมัดระวังไว้หน่อย หรือมีเกณฑ์ที่ญาติผู้ใหญ่ของเจ้าชะตาจะไม่สบายอย่างนี้เป็นต้นค่ะนะคะสำหรับ ดวงนี้ป้าเต้ขอขอบคุณเจ้าของดวงที่มาร่วมใน YouTube นะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนเลยค่ะ ที่ตามเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเต้ หลังจากที่ ดู YouTube เสร็จแล้วก็แอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้นะคะ เพื่อสนับสนุนให้ป้าเต้มีรายได้เพิ่มป้าเต้คิดดวงละ 299 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาเป็นกันเองมากๆ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าเต้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ